นังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจัง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องก็อยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์ของวัดเกาะแก้วคูณดีนะคะ ศาลานี้กำลังอยู่ระหว่างการ ก่อสร้างบูรณะซ่อมแซม จริงๆจะใช้คำว่าบูรณะซ่อมแซมมากกว่า เนื่องจากว่าศาลาอเนกประสงค์ หลังเดิมเนี่ยนะคะ เล็กแล้วก็ชำรุด หลังคาค่ะก็จะรั่วมาช่วงน้ำท่วม เพิ่งจะปีที่แล้วที่ผ่านไปเนี่ยก็เราก่อสร้างมาได้ประมาณเท่านี้แล้ว แล้วก็ น้ำท่วม พอน้ำท่วมเสร็จ ก็เลย หลังคาแล้วก็ สิ่งก่อสร้างของเราก็ชำรุดหายไปกับสายน้ำเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ผ่านมาเนี่ยเป็นน้ำท่วมใหญ่มาก ท่วมท่วมหลังคามิดเลยนะคะ ในกุฏิหลังเล็ก แต่สำหรับตรงหลังนี้นะคะ ก็ท่วมถึงช่องหน้าต่างนะคะ ระดับระดับของหน้าต่าง แล้วก็หลังคาต่างๆนี้ที่รั่วนี้เราก็มีการเพิ่งปรับซ่อมแซมใหม่ ก็เลยถือโอกาสซ่อมแซม แล้วก็ขยายฐานศาลาเพิ่มเติมขึ้น โดยยกองค์พระประธานขึ้นให้สูงขึ้นจากน้ำนะคะ แล้วก็ แล้วก็ก็ถือโอกาสทำศาศาลาใหม่ก็จะเห็นว่าจะมีช่องช่อง ด้านบนนะคะแล้วก็ด้านข้างเราก็อยากจะสร้างให้เป็นรูปแบบของเป็นวัดป่านะคะ จินตนาการเอาไว้ว่าอยากจะให้เป็นลักษณะเหมือนถ้ำแล้วก็มีพญานาคด้วยนะคะเพราะว่าในที่ที่นี้เรามีความเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของพญานาคมาก่อนค่ะ ค่ะก็การก่อสร้างก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะเนื่องจากว่าภัยธรรมชาติก็ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนอีกเหมือนเดิมหลังจากที่เราติดเรื่องโควิดมาแล้วนะคะตอนนี้ก็เลยมีความคิดว่า ช่วงออกพรรษาที่จะถึงนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวน เชิญชวนกัลยาณมิตรพุทธศาสนิกชน ทั้งที่จังหวัดอุบลแล้วก็ ทั้ง ทุกๆที่นะคะอยากจะขอเชิญชวนให้มาช่วยกัน เป็นเจ้าภาพกฐินที่จะถึงนี้ในช่วงออกพรรษาค่ะเพื่อที่ว่าเราจะได้สร้างศาลานี้ให้สำเร็จลงได้แล้วก็ ศาลานี้ก็จะพ้นน้ำขึ้นมานะคะตอนนี้กำลังเราพยายามที่จะ ทำให้ หมู่บ้านแห่งนี้นะคะได้มีศาลาอเนกประสงค์สำหรับที่จะ ใช้ทำกิจสงฆ์น้องจึงอยากจะขอกราบเรียนและเชิญชวนญาติพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านนะคะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเพื่อสร้างศาลาอเนกประสงค์แห่งนี้ให้เป็นที่สำหรับใช้ ปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นที่ใช้ในกิจสงฆ์ทั่วๆไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรามาร่วมกันทำบุญกฐินเพื่อทนุบำรุงส่งเสริมสืบสานพุทธศาสนาของเราให้สืบนานต่อไปอีกนะคะและขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้ร่วมกันทำนี้นะคะทุกๆครั้งขอให้ท่าน ทุกท่านได้มีความสุขความสำเร็จสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองและก็อวยพรทุกท่านด้วยนะคะสาธุค่ะ